สวัสดีค่ะพากันเทศยังค่ะ
ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
น้องเตือนใจป้าดอกล่ามพี่ทองจันทร์ค่ะพี่สาวน้องสาวพากันห่อข้าวต้มใกล้ยี่แล้วแล้วเนี่ย
ะ
ป้าดห่อข้าวต้มอดบูดอิดปีด
มาเตะ
เตะไว้ตรงเตะไว้ตรงบัดมาไหม
คือห่อหน่อยแท้
หน่อยบ่ได้จ้ากล้วยผู้ใดเอาไปไหนบุจ้า
กล้วยไปไหนเบิด
กล้วยเป็นก็เอาไปทำอะไรไม่รู้
ห่อข้าวต้มผัดด้วยค่ะพี่น้อง ใกล้ยี่แล้วแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ห่อข้าวต้มผัดข้าวกำดิ
กินแล้วจ้า
ข้าวกำ
กำ
ห่อข้าวต้มผัดข้าวกำค่ะพี่น้อง
ไม่ไปตองก็แตกๆนะ
ส่วนผสม
ตาม น้ำ
ข้าวนึ่งหรือไม่นึ่ง
วันนึ่งแล้วหนึ่ง
หนึ่งพอพุ่มพูจ้ะ
อ๋อนึ่งแล้วก็เอามาผัด
จ้ะ
ใส่น้ำตาลใส่กะทิ
เนี่ย
ที่จริงน่ะมันคนละสูตรเนาะคนใดเฮ็ดน่ะ เฮ็ดน้ำกะทิกับน้ำตาลใส่กันแล้วแล้วก็เอาข้าวนึ่งมาสงรส แล้วก็ได้ที่แล้วก็ กวนมันได้ที่แล้วก็ ห่อ
เนอะ
จ้ะ นี่สูตรน้องเตือนใจเอา
น้องเตือนใจค่ะ
สูตรคนก้อน่ผัดตะก้อนนึง
ไม่ใช ไม่ใช่ค่ะ
วางเลยฉัน
เฮ็ดคล้ายๆกันแหละแต่ไปคนในกระทะเฉยๆ
โอเคค่ะ
จ้า
เก๋
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ อันนี้คือพี่น้องโคมพันนะคะพี่สาวสองคนน้องสาวคนหนึ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเอาเว้นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกิน ไอ้กล้วยก็เอามาจากนา
โอ้ยสุกอีก
มาจาก
สองเขียสามเขียอีเฮ็ดจังได
โอ้ยเฝ้าไปตัดเด้อเฝ้าไปตัด
ตัดมาไว้ใส่รถถุงผ้าไว้
โอ
อีกอันนึง
้เอามาเลยเอามาเลย
จ้ะ ได้
เมื่อวานนี่เชื่อมหมดแล้วทีกล้วยอะ
อยู่ไหนล่ะ
อ้าว
มีคนเห็นแล้วจ้ะ ได้
ตาย
กินข้าวกันนี้
เดี๋ยว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องควงพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ
เฮ็ดเท่านี้ละมืออย่าบ่เฮ็ดหลาย
นี่ ไม่เหนียวกินหลาย
บ่แม่นแนวกินหลายเฮ็ดดูๆเอาซั่น
มันกินหลายเนาะ
<laughs> ว่าอยากห่อจากน้อยแล้วก็เขาก็เลยเอิ้นมาห่อ
แต่ก็จำเป็นแล้วไม่ตองมันสด ตองมันสดเอาไปตองมันสด
ห่อข้าวต้มกับพี่น้องห่อข้าวต้ม
ตองมันสดเอาเนียบลงไป
พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสุกแล้วค่ะข้าวต้มผัดสุกแล้วค่ะ น่าจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องเตือนชิมให้ดูนะคะเดี๋ยวน้องเตือนมาเปิดชิม นี่ค่ะให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งอยู่ในซึ้งเลยเด้อค่ะเด้อดูในซึ้งเลยค่ะนี่ค่ะ ฮ้อนไอหวนหวนอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ได้หนึ่งซึ้งพอดีเลยค่ะ ได้หนึ่งชั้นพอดี โอ้คือที่แซ่บพี่น้องกว่า สุดๆเลยค่ะ
กินเองอย่างกิน
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เปิดให้พี่น้องเบิ้งป้าดแซ่บแซ่บช้ำช้ำพี่น้องเบิ้ง นี่ค่ะ ข้าวต้มผัดค่ะข้าวต้มอะไรแต่ข้าวกำติข้าวกำติ ข้าวดำค่ะพี่น้องใส่ถั่วดำพร้อม แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวต้มผัด มากินข้าวต้มผัดกับครูพันธุ์ค่ะแซ่บแซ่บออกมาจากหวดใหม่ๆค่ะพี่น้องอายหวนหวน อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
เฮ็ดบ่หวานหลาย คือว่าที่แซ่บมันต้องแซ่บ
แซ่บแซ่บ มาพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ กำลังพอดีเลยค่ะ หวานกำลังพอดีเลยค่ะ
ไปให้พวกให้อ้อย ฐานนี่ไว้กินบ้าน
อร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ จะเป็นเบาหวานป่ะหนู
มันบ่หวานนะ ใส่น้อยๆบ่ใส่หลายที่
น้ำตาลเบาหลายค่ะ
โอ้ยมั้ย โอ้หัวนึงน้ำตาลครึ่งกิโล
อร่อยค่ะแซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง คำพันธุ์กินเบิดกีบนึงเลย แซ่บค่ะ
เอาไว้นี่แหละมันอุ่นอยู่นี่ ให้พ่อกับแม่กินน้ำด้วยบ่หวานเนาะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม นี่ครับพี่น้อง เต็มกะละมังเลยค่ะ ข้าวต้มผัดค่ะพี่น้องข้าวต้มผัดข้าวต้มผัด แซ่บแซ่บค่ะนี่ค่ะ หนึ่งสุกแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ